ดีใช่ไหมคะห่างเท่าไหร่นะคะ
จากตัวเด็กห่างจากตัวเด็กนี่
คืบหนึ่ง
สามนิ้วเนาะสามนิ้วแต่ว่า ทางปฏิบัติทางปฏิบัติบางทีมันก็เพิ่งออกมาแค่เนี้ย บางทีก็ออกมาเยอะๆเลย
ดูความเหมาะสม
เราพี่เราตัดเท่าไหร่ไม่เป็นปัญหาขอแต่ว่าเราแคมให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลเขาก็จะมีการตัดใหม่ ตัดใหม่แต่งใหม่เช็ดยาฆ่าเชื้ออะไรใหม่แต่ถ้าเราเอาสามนิ้วหรือว่าสั้นกว่านั้นเพื่อแบบว่า เนี้ยเขาจะไม่มีพื้นที่เหลือเลย เขาจะไม่มีพื้นที่ในการตัดแต่งคอร์ดอีกเลยเพราะเราตัดสั้นไปแล้วซะแล้วเพราะฉะนั้น ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสมากนะไม่ค่อยซีเรียสมากนะแต่ทางทฤษฎีค่ะตามความเหมาะตามทฤษฎีเนาะอุ้ยออกมาสมมติว่าพันขามาด้วยอย่างเงี้ย เอาสามนิ้วโอ้ยยกเด็กอีก โอ้ยหมุนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ซีเรียสนะตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเรื่องความลึกความยาวไม่ทำให้เกิดผลเสียและเสียมากขึ้นหรือดีมากขึ้นนะคะแต่ว่า ก็ไม่น่าจะแบบเอาสักขนาดนี้เลยลากไปเลยก็ไม่ไม่เหมาะเนาะลากไปเลยก็ติดเชื้อไปใช่ไหมคะแกว่งออกไปข้างนอกผ้านั่นแหละ นี่พิจารณาตามความเหมาะสมแต่ว่าจริงๆเขาก็จะประมาณสามนิ้วนะคะเขาจะให้มันมันจะแห้งแล้วมันจะสังเกตได้ง่ายแล้วสะดือเด็กจะหลุดเนี่ยประมาณสามนิ้วพอหลังจากนี้ เขาก็จะหลุดได้เนาะก็จะแม่ก็จะดูแลได้แล้วก็คีบเลยค่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองอยู่ไหนล่ะ ว่าเราคีบอย่างนี้นะเราคีบอย่างนี้นะเรารีบเนาะเรารีบรีบ แล้วก็คีบตัวที่สองด้วยนะคะ นี่มันได้เนาะมันหนัก แล้วเขาก็จะตัดถ้าเป็นในโรงพยาบาลเขาก็จะทาโพวีดีนแล้วเขาก็ตัด แต่ของเราไม่ต้องตัดเพราะว่าการตัดจะทำให้เชื้อมันเข้าไปในสายสะดือได้อีก หลับเหรอคะแสดงว่าอาจารย์หนึ่งเทคนิคดีมากเลยเนี่ย การแคมป์ระหว่างแคมป์สองตัวนี้ค่ะมันจะมีเลือดวิ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าถ้ามีการตัดเกิดขึ้นเลือดจะอยู่ตรงนี้มันจะพุ่งออกเลยเพราะมันมันมันแรงมันสูงเนาะแต่ถ้าในโรงพยาบาลหรือทั่วๆไปค่ะเขาแคมป์ตัวที่หนึ่งแล้วเขาจะรีดเลือดออกไปให้มันแห้งๆไม่มีเลือดแล้วเขาก็จะแคมป์ตัวนี้
การบริจาคเลือด
เออ เรารีดไหม อืมจะรีดก็ได้ไม่รีดก็ได้อาจารย์หนึ่งไม่ซีเรียส
ตอนแรกมันจะไม่มีที่ผมทำมันจะไม่มีเลือดเลย
เออทำไมคะ
มันจะออกไม่รู้ ตัวนี้
มันแห้งไปเลยเหรอคะอืม
ครับมันมันยังไม่มีเลือดพอเราหนีบ คีบไว้เลือดมันถึงจะเพิ่งจะมาออกจากออกจากแม่
อ๋อค่ะแล้วแต่เนาะมันอาจจะใส่สะดือเล็กก็ได้มั้ง ตัวเล็กไหมคะ นึกไม่ออก
ก็ประมาณนี้แหละครับ
นึกไม่ออก มันแล้วแต่อาจจะไม่เหมือนกันไม่รู้เนาะคิดไม่ออกเนี่ยถ้าถ้าไม่รีดมันจะพอเราพอคนที่จะมาตัดนะคะเขาก็ถ้าถ้าไม่ได้รีดมานะเขาก็จะระวังว่าโอ้มันมีเลือดเขาจะดูอยู่แล้วแหละเขาก็จะเอามือเวลาตัดเขาก็เอามือบังไว้หน่อยมันก็ไม่กระเด็น อืมมันก็มีเทคนิคของเขาแหละถ้าถ้าเขาไม่เห็นว่ารีดมาแล้วเออดีแห้งดีเขาก็ตัดธรรมดา จ้ะ แต่ในโรงพยาบาลน่ะเขาจะรีดออกก่อนมันจะได้ตัดง่ายแค่นั้นเองไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ เนาะพอเราตัดได้เออพอเราคลีบเสร็จแล้ว รกเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องไปทำคลอดรกแต่บนโรงพยาบาลก็ทำคลอดรกอยู่นั่นแหละ ทำคลอดรกจะคลึงมดลูกจะดันมดลูกหรือจะดึงสายสะดือเลยแต่เขามีการฉีดยาป้องกัน ป้องกันตกเลือดหลังคลอด
อืม
อืม ก็ไม่เป็นไรเขาเขาเราก็ปล่อยเขาคลอดเองรกถ้าไม่คลอดก็ไม่เป็นไรอีกค่ะเราก็ห่อ
อืมเลือกลูก
อืม
ขอแค่เด็กออกมา
อย่างนี้เหรอ
พอแค่เด็กออกมา
ไม่รู้ไม่รู้ความหมายเขาไม่ถูกเลย
เนาะเราก็ห่อ
ก็ได้แหละ
นี่คือคือคือ
แล้วก็ห่อตัวเด็กได้นะคะ ห่อตัวเด็กให้ให้ได้ผ้านี่มันเปียกแล้วใช่ไหมทีนี้ผ้านี่มันมีเลือดมีน้ำคร่ำมันเปียกแล้วเราก็ต้อง เอาผ้าขนหนูมาแล้วแหละพวกนี้มีถุงขยะใช่ไหมคะ
ห่อแบบนั้นเหรอครับ
ติดขยะใส่ขยะติดเชื้อไอ้นี่ดูดได้เรื่อยๆเมื่อเด็ก มีเอ่อ secretion มีน้ำคร่ำดูดได้ตลอดทางเลยเนาะไม่ต้องดูดแค่ครั้งแรกดูดได้ตลอดทาง
สะดือมันจะแห้งไหมครับอาจารย์หรือว่าต้องเอาน้ำเกลือทาตลอด
ไม่ไม่แห้งอ๋อแห้งก็ช่างมันค่ะหมายถึงว่าอะไรนะตัดหรือไม่ไม่ตัดนะคะ
คือสมมติว่าเราแคมไว้แล้วแล้วเรานำส่งโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
ต้องปล่อย
เราไม่มีสิทธิ์ตัดใช่ไหมคะ
ค่ะเราไม่มีสิทธิ์ตัด
คือไปยังไงมาคลอดมาไงก็ไป
ตูนไม่รู้
ไปอย่างนั้น
อย่างนั้น
ตูนไม่รู้เหรอ เหรอ
ก็ก็ไม่ต้องเราไม่ได้เราไม่ต้องดูแลเหมือนไส้เนาะ
ต้องถามออกแนวกวนๆให้
ถ้า
นึกว่าเหมือนไส้ไง
เออเพราะว่าเพราะว่าอันนี้ตัดทิ้งไส้เนี่ยยังต้องเก็บแต่อันนี้ตัดทิ้งก็นั้นไม่ต้องเอาน้ำเกลือหุ้ม อืมทีนี้สมมุติว่าแม่คนนี้ท้องหลังๆออกมาด้วยนะ รกก็ออกมาด้วยนะ ทำไงล่ะทีนี้อีกแป๊บหนึ่งมันก็ไหลออกมา
พลาสติก
แล้วก็ถุงพลาสติกมาใส่ แต่ไม่แปะกันไปอย่างนี้เนาะไม่ให้เราตัดแล้วก็แปะไปอย่างนี้
อันนี้คือห่อ
ห่อใส่ถุง
ห่อแยก
ใส่ถุง
ใส่ถุงไว้
ไม่ไม่แช่ไม่แช่
ไม่ไงเขาก็ต้องทิ้ง
ถ้า เออเขาจะทิ้ง
แต่เขาให้เก็บติดไปกันด้วยเพราะว่าถ้าสมมติเราตัดมันก็จะคอน
เออ
แล้วของของแม่พี่
ก็ก็ใส่ถุง
แล้วของแม่
ฮะ
แล้วก็มัดมัดธรรมดานี่แหละแยก
ของแม่
ก็นี่ไงของแม่เนี่ยมัน
ไว้
ของลูกอะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเหรอ
อะไรคะ อะไรคะ
มันมีสองหน้า
ของแม่ของลูกอันเดียวกันเหรอ
รกเหรอ
มันมีสองหน้ามันอันเดียวกันแล้ว
อ๋อมีสองหน้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้มันจะเกาะติดกับผนังมดลูกของแม่ตัวนี้มันจะ
ด้านที่มีสายสะดือก็คือด้านหน้า
เอาอาหารมาให้ลูก
ด้านที่ไม่มีสาย
อ๋อ
เกาะเนี่ย
สะดือก็ด้านหลังอ่ะ
อ๋อมีสองด้าน
เออ
จ้า
อ๋อ ตายละ
ไม่เคยกินเหรอน้องอ่ะ
ไม่ครับ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปกินวางเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสาธิตเนาะ
<laughs> ไม่
ไอ้นี่ใส่ถุงแยกไว้ต่างหากแยกไว้ที่แบบใกล้ๆเด็กนี่แหละค่ะเนาะแยกไว้
อ๋อเหรอเหรอ
ผมเห็นห่อผ้าไว้อาจารย์ไม่เคยเห็นใครใส่ถุงเลย
เออนั่นน่ะสิมันผิดเนาะเออก็จำดีมากเลยไอ้ที่ผิดเนี่ย
ผมเห็นแล้วห่อผ้าไว้เกือบทุกกรณีอะ
ทีนี้ทีนี้เลือด ใช่เลือดแม่ก็จะเยอะใช่ไหมคะออกเยอะเลยเราก็ เอาผ้าผืนนี้ค่ะ เอาผ้าผืนนี้ ให้เขา ให้เขาขี่ม้าไป
ขี่ม้า
มีเหรอครับ
อ๋อพี่นะยกยกยกก้นขึ้นให้หน่อยค่ะ
เอาผ้าเข้าไป
แค่เอา
ไม่รู้จักขี่ม้าอีก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้
ซับไว้ซับไว้ถ้าเป็นโรงพยาบาลเขาจะมีผ้าอนามัยสำหรับแม่
สีมา
ทำให้ดูใหม่นะมองไม่ทัน
เดี๋ยวจะให้ทำแล้วค่ะไม่ให้ดูแล้วค่ะ ทีนี้ นี่เสร็จแล้วเนาะ
สา
ห่อใช่ไหมคะ ห่อยังไงก็ได้ขอให้เด็กอบอุ่น ธีมก็คือไอ้ประเด็นก็คือทำให้เขาอบอุ่นเนาะ
อันนี้กรณีนี้หมายถึงผ้าผ้าขนหนูผืนใหม่แล้วนะ
อันนี้ผ้าขนหนูใหม่
ผืนนั้นไม่เกี่ยว
เอาผ้าขนหนูมาสิคะคุณพ่อสมมติว่าก็มาเนาะ
ไหนพอ
นี่ไอ้นี่เราจะล็อกไว้ ล็อกข้างใดข้างหนึ่งให้อยู่เด็กจะไม่หล่นจากมือเรานี่มันก็ยากใช่ไหม <laughs> นี่เวลาอาบน้ำก็จะล็อก ล็อกแขนล็อกให้อยู่ข้างแขนน่ะล็อกให้อยู่แล้วมันก็จะอยู่ล็อกขาให้อยู่มันจะอยู่ค่ะเป็นนี่แหละเราก็ยกขึ้น ผู้ช่วยผู้ช่วยที่บอกว่ามาด้วยก็ดึงผ้าลกๆเนี่ยไปใส่ถุงขยะแดงไปเราก็เก็บผ้ายางไปแม่ก็ยังอยู่นี่นะผู้ช่วยต้องทำอะไรอะคะถ้าคนหนึ่งดูแลทำอะไรกับแม่ดี
วัด
ฮะ
วัดชีพจร
วัด
ดู เอ บี ซี
ดู เอ บีซีวัดชีพจรสัญญาณชีพนะคะดูไปนั้นดูไปคนนี้ก็ดูลูก
สังเกตอาการ
ถ้าจะห่อเนาะ พับมุมผ้าขนหนูลงมุมหนึ่งนะคะแล้วก็ เขาก็เรียกดีนะชื่อเรียกเขาเขาเรียกว่า mommy restrain นะคะมัมมี่ที่ห่อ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 เด็กเนาะ
มัมมี่เลสเทน
restrain มันก่อนอาจารย์ปัวเป็นการมัดใช่ไหม นี่ก็มัดไม่ให้ดิ้นเลยค่ะ
โอ้มืออาชีพ <laughs> สวยเลย
ห่อให้ได้
ฮึด
ผืนแรกก็ทำงี้ผืนที่สองก็ทำงี้มันจะแน่นขึ้นสวยไม่ใช่แน่นไม่สวยหรอกแน่นขึ้นเด็กก็ไม่หลุดมือ